เมื่อสมัยตอนเป็นเด็กๆนะคะ ตอนนั้นเราก็มีความฝันก็เหมือนเด็กๆทั่วไป เพราะว่าเราก็จะดูหนังดูละคร แล้วก็ดูสารคดีอะไรพวกนี้ค่ะ เราก็จะเห็นภาพที่มันดูสวยงาม แล้วก็เป็นภาพที่น่าประทับใจที่ต่างประเทศนะคะ
ตอนทำงานเราก็คิดเราว่าเหมือนทักษะหรือว่าประสบการณ์ของเรามัน มันยังมันยังไม่ไม่เพียงพอครับก็อยากอยากพัฒนา ตนเองครับอยากพัฒนาทักษะของตนเอง
เราก็เกิดความฝันว่า เอ๊ะ ทำยังไงเราถึงจะมีโอกาสที่จะได้ไปสัมผัสชีวิตแบบนั้นบ้าง การดำเนินชีวิต การใช้ชีวิตในแบบนั้น ซึ่งณตอนนั้นมันก็เป็นความฝัน ประจวบกับเราได้มารับราชการที่กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ แล้วทางกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เนี่ย ก็ได้เปิดรับสมัครนักเรียนทุนเพื่อไปศึกษาต่อ ซึ่งเราก็คิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นทางเลือกแล้วก็โอกาสที่ที่เราจะสามารถเดินตามฝันได้ ก็เลยทำการสมัครแล้วก็ได้รับคัดเลือกไปอะค่ะ
อย่างแรกเราต้องดูก่อนนะว่าประเทศที่เราเป็นเป้าหมายของเราอะครับเราอยากไปที่ไหนอ่าอย่างอย่างผมเนี่ยอยากไป แถวสหราชอาณาจักรนะครับ ยู เค ซึ่งมหาลัยที่นู่นนะเขาจะใช้คะแนนสอบ ไอ เอลท์ นะครับ ก็เราก็เน้นไปที่การสอบ ไอ เอลท์ เลยซึ่ง ตอนแรกคือทักษะของเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีมากเท่าไหร่นะครับก็ ทักษะทางด้านภาษาอังกฤษก็ก็สื่อสารได้ระดับหนึ่งการใช้เราก็คือมุ่งเน้นไปที่การสอบ ไอ เอลท์ เลยเพราะว่ามันเหมือนเป็นทางลัดนะครับเพราะถ้าสมมติเราไปฝึกทักษะทุกอย่างเลยมันก็อาจจะใช้เวลาอันนี้เราก็มุ่งเน้นที่การสอบการเรียนภาษาเพื่อการสอบ มันก็จะโฟกัสเข้ามาเข้ามามากขึ้นอ่า
skill ที่เราจะใช้ที่ที่ทางหน่วยงานที่เขาจะให้เราสอบเนี่ยเป็นด้านไหน เราก็ต้องฝึกให้ครบ ซึ่งพี่ก็จะเน้นสี่ skill ที่เขาใช้กันก็คือฟังพูดอ่านเขียน ซึ่งใน skill เนี้ยเราก็จะพยายามปรับให้มันเข้ากับชีวิตประจำวันของเราให้ได้มากที่สุด แล้วหลังจากนั้นพอเราคุ้นชินกับสี่ skill เนี้ยแล้ว เราก็ไปที่การจัดทำข้อสอบของเรา ซึ่งเราก็ต้องจับเวลา เพราะว่าเวลาเราไปสอบจริงเนี่ยเขาจะจับเวลาว่าแต่ละ skill เนี่ยเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วยิ่ง part speaking เนี่ยเราต้องคุยกับคนที่เป็นเจ้าของภาษา เราต้อง control ในทุกๆเรื่อง ซึ่งเราก็ต้องฝึกกับตัวเอง เราไม่สามารถฝึกกับใครได้ พี่ก็ฝึกฝึกกับตัวเองที่หน้ากระจก เราก็พูดพูดกับตัวเองอะค่ะ คือใช้ทักษะการฝึกฝนล้วนๆเลยอะค่ะ แล้วก็ความอึดเป็นหลักค่ะ ช่องทางที่ที่ทราบซึ่งมันก็จะมีประกาศของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ซึ่งประกาศทางเว็บไซต์อยู่แล้วเนาะซึ่งพอเราเห็นปุ๊บเนี่ยเราก็อ่านรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มองว่าอ่าเราน่าจะพอมีคุณสมบัติเราก็เลยสมัครไปอะค่ะทางกรมเขาก็จะมีรายละเอียดทุนที่เขาจะให้เราอยู่แล้วแหละว่าหัวข้อวิชาที่เราสามารถที่จะเลือกไปเรียนในระดับปริญญาโทหรือ สาขาที่เราสนใจเนี่ยมีมีอะไรบ้างหลังจากนั้นพอเราดูสาขาที่เราสนใจแล้วเราก็จะไปดูที่มหาวิทยาลัยที่เขาเปิดหลังจากนั้นเราก็จะเทียบสาขาวิชาในระหว่างมหาวิทยาลัยพี่เห็นที่มหาวิทยาลัยหนึ่งที่พี่สนใจเขาเปิดในส่วนของ International Finance and Investment เนี่ยซึ่งเนื้อหามันก็ใกล้เคียงกับ Finance แต่ว่า สาขาวิชาเนี้ยเราสามารถเอาความรู้ที่ได้จาก Finance เนี่ยไป apply เพื่อที่จะเอาไปทำประโยชน์ได้มากกว่าพี่ก็เลยนำเสนอกรมตรวจว่าอ่าเราสนใจในสาขานี้นะแล้วก็เสนอให้ทางคณะกรรมการดูอีกครั้งหนึ่งแล้วทางคณะกรรมการท่านก็เห็นชอบด้วยแล้วท่านก็อนุมัติให้พี่ไปเรียนในสาขานี้ค่ะ ทุกคนไม่ได้มีโอกาสเข้าถึง ตัวเนี้ยคือสิ่งที่เราควรที่จะให้โอกาสตัวเองเพราะว่าถ้าคนทั่วไปเนี่ยโอกาสค่อนข้างยากที่จะสามารถได้รับทุนรัฐบาลแต่ถ้าเราอยู่ในหน่วยงานของราชการแล้วเนี่ยโอกาสของเราเนี่ยมากกว่าคนอื่นสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องคว้าทุนนั้นมาให้ได้แล้วก็ หลังจากที่เราได้แล้วเนี่ยโอกาสต่างๆมันจะเข้ามาหาเราเองค่ะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สามารถพิสูจน์ได้แล้วก็การันตีได้ค่ะ
การไปเรียนเราก็ไปเรียนเพื่อกลับมาพัฒนาส่วนราชการหรือกลับมาพัฒนากรมของเรา ครับมันก็เป็นสร้างสร้างคุณค่าให้กับทั้งตัวเราเองแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับองค์กรด้วยครับ
อยากให้ทุกคนเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะเพราะว่าบางครั้งโอกาสในลักษณะเนี้ยมันไม่ได้มีเข้ามาในชีวิตของเราในทุกๆวันคือมันมีแค่ปีละครั้งอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราเปิดโอกาสให้ตัวเองถามว่าโอกาสที่เราจะได้เนี่ยมันก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ต้องต่อสู้ด้วยกำลังสติปัญญาหรือว่าความสามารถของเราในหลายๆด้านตรงนั้นนะคะการที่ฟังจากเรื่องเล่าของพี่เองหรือว่าจากคนที่เขามีประสบการณ์ดูจากในละครอ่านจากในนิตยสารหรือ YouTube เนี่ยมันก็มีประโยชน์นะคะแต่ว่าเราไม่ได้ไปสัมผัสจริงๆแล้วเราไม่ได้รู้เลยว่าการการที่เราได้เรียนรู้จากวัฒนธรรมที่แตกต่างผู้คนที่หลากหลายเหล่านี้เงินมันไม่สามารถซื้อได้เราต้องเอาตัวเองไปอยู่ณจุดจุดนั้นแล้วเราจะได้เห็นว่าโลกมันกว้างใหญ่สวยงามและน่าอยู่มากค่ะ